ครับเข้าสู่ช่วงสอง talk สุดท้ายนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการบรรยายจากภาคเอกชนนะครับ ที่เป็นผู้พัฒนาแล้วก็ใช้เทคโนโลยี CCUS นะครับ ซึ่งท่านแรกนะครับจะมาบรรยายในหัวข้อ Green Carbon Energy for Future นะครับ ซึ่งบรรยายโดยคุณจีรพันธ์ปัญญานันท์นะครับ Executive Vice President บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ครับสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ก่อนอื่นขอกล่าวขอบพระคุณทาง Nanotech นะครับที่ได้เชิญทาง Energy Absolute นะครับมา แชร์ทิศทางในการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับ Green Business ที่เราได้ดำเนินการไป นะครับ ขอสไลด์ครับ เป็นที่ทราบกันดีฮะว่าปัจจุบันเนี่ย สภาพภูมิอากาศของเราแปรปรวนมากซึ่ง ตอนนี้ก็ มีการ กำหนดศัพท์ใหม่เรียกว่าโลกรวนนะครับจากต้นปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่า โอ้เรามีปัญหาทางด้านภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมายเลยนะครับทั่วโลกทั้ง น้ำท่วม ในประเทศที่ในเมืองที่ไม่เคยท่วมอย่างดูไบนะครับ แผ่นดินไหว ที่ไต้หวันนะครับแล้วก็บ้านเราก็อากาศร้อนเหลือเกินนะครับปีนี้ทะลุ 45 องศาไปแล้ว นะครับแล้วก็ยังมีปัญหาทั้งในเชิงของ ภูเขาไฟ นะครับแล้วก็ ล่าสุดนะครับอย่างที่เราเห็นกันข่าวเมื่อประมาณน่าจะ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ สายการบินนะครับตกหลุมอากาศจนมีผู้เสียชีวิต นะครับก็ในบ้านเรานี้เองนะครับก็ ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับในโลกต่างในระดับสากลเนี่ยต่าง พูดกันไว้ในแนวเดียวกันว่า น่าจะมีผู้ต้องหาอยู่รายเดียวแหละ นะครับที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นก็คือ GHG นะครับ Greenhouse Gas นะครับซึ่งเกิดจากการที่ มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปปกคลุม ชั้นบรรยากาศของโลกอยู่แล้วมันก็กลายเป็นผ้าห่ม ของโลกเราเพื่อไม่ให้ความร้อนที่มีอยู่ในโลกสะท้อนออกไปข้างนอกได้นะครับก็ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นแล้วก็ สภาพบรรยากาศของเราก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับคราวนี้ เป็นที่ทราบกันดีครับว่า คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่เป็นตัวการสำคัญเนี่ย เกิดจาก ภาค การผลิตไฟฟ้าแล้วก็ภาคการขนส่งซะเป็นส่วนใหญ่สองภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือกินสัดส่วนถึง 70% ของการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งโลกเลยนะครับและรองลงมาอันดับที่3ก็จะเป็นภาคการผลิตนะครับภาคอุตสาหกรรมต่างๆภาคการผลิตและสุดท้ายก็คงจะเป็นภาคการเกษตร แล้วก็ภาคครัวเรือนต่างๆนะครับเช่นครับ ครับ คราวนี้ ด้วยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ ในระดับนานาชาติก็มีการหารือกันว่าเอ้ยเราจะทำยังไง เพื่อจะช่วยประคับประคองสถานการณ์หรือช่วยบรรเทาสิ่งเหล่านี้ ให้มันช้าลงแล้วก็ทำให้โลกเราเนี่ยกลับไปสู่ในสภาวะที่ดีขึ้นได้นะครับซึ่งมีอยู่4หลักการนะครับอันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันนี้คือการ offset คือการแลกเปลี่ยน นะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นอาจจะเป็นทางเลือกที่ง่ายที่สุดละ นะครับโดยการปลูกป่าทดแทนบ้างละนะครับทดแทนคาร์บอนหรือไม่ก็คือการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตกันนะครับระหว่าง องค์กรต่างๆนะครับ หรือ ที่กำลังมีการพูดถึงเป็นอย่างมากก็คือ CCS นะครับการนำคาร์บอนนะครับไป กักเก็บนะครับโดยอาจจะเป็นการกักเก็บในใต้ชั้น ดินชั้นหินนะครับหรือใต้มหาสมุทรนะครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้ เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยถูกลงไปกักเก็บทาง ข้างใต้ดินแล้วเนี่ยก็จะเกิดการวัฏจักรของการเกิดน้ำมันใหม่นะครับแล้วก็อีก สองอย่างที่ปัจจุบันเนี้ย เรา ทาง EA กำลังดำเนินการอยู่ก็คือการลด คาร์บอนนะครับซึ่งทำได้โดย การปรับเปลี่ยน วิถีการดำเนินกิจการทางด้านธุรกิจ นะครับทั้งแหล่งที่มาของพลังงานในการดำเนินกิจการแล้วก็ปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีในการผลิตต่างๆนะครับรวมถึงการหา วัตถุดิบใหม่ๆผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่จะมาส่งเสริมให้เกิด ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องของการนำ คาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับที่จะต่อยอดไปสู่ผลิตภัณฑ์อื่นๆในอนาคตได้อีกหลากหลายมากนะครับ ขออนุญาตขยายความครับ คราวนี้ มาที่ สองตัวหลักที่ทาง EA ทำอยู่นะครับก็จะเป็นภาคของ การลด คาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการดำเนินธุรกิจ นะครับก็จะมีทั้ง EA เนี่ย มีทั้งธุรกิจที่เป็นพลังงาน ไฟฟ้า ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากทั้งกระแสลมและก็แสงอาทิตย์ด้วยนะครับแล้วก็มี การ มีทั้งธุรกิจของ EV ด้วยซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวดีเทลในสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้ ใน ส่วนของการนำคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ประโยชน์ในอนาคต EA ก็ ยังมองทิศทางนี้อยู่แล้วก็เรามีการ จัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนะครับร่วมซึ่งทำการวิจัยและศึกษา ตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆร่วมกับหน่วยงานวิจัยแล้วก็ หน่วยงานศึกษาต่างๆของ ในประเทศนะครับซึ่งสิ่งที่เรากำลังจะไปเนี่ยคือเรามองทั้งตัวของ e-methanol นะครับก็คือการผลิตเมทานอลโดยใช้พลังงานสะอาดนะครับ e-crude แล้วก็ e-methane นะครับหรืออาจจะมีบางภาคส่วนเนี่ยทางด้านการขนส่งอาจจะพูดถึง Green Ammonia ด้วยตอนนี้นะครับ เชิญครับ คราวนี้ขออนุญาตย้อนกลับมาที่ เส้นทางเดินของธุรกิจ ของพลังงานบริสุทธิ์นะครับ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์เนี่ย ดำเนินธุรกิจมาประมาณ 17-18 ปีละนะครับโดยดำเนินธุรกิจที่เป็น Green Business มาโดยตลอดนะครับเริ่มต้นโดยการ ลงทุนในโรงงานผลิตไบโอดีเซล นะครับแล้วก็อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจ Green Business ของเรานะครับก็ปัจจุบันนี้ก็ยังดำเนินการอยู่ผลิตไบโอดีเซลขายนะครับ โดยใช้พืชการเกษตรนะครับคือน้ำมันปาล์มเป็นวัตถุดิบ นะครับแล้วก็ จากนั้นก็นำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ ต่อปัจจุบันอยู่ในเซ็ต50นะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยดำเนินขยายกิจการเนี่ยไปในธุรกิจสีเขียวอื่นๆนะครับอย่างเช่น การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมและแสงอาทิตย์อย่างที่ได้กล่าวไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการขยายการลงทุนไปในทำเลที่ตั้ง ในจังหวัดต่างๆนะครับทั่วประเทศทั้ง ลำปางเอง นครสวรรค์พิษณุโลกนะครับ แล้วก็ชัยภูมิโคราชนะครับแล้วก็ กังหันลมนี่ก็จะเป็นทางชายหาดทางภาคใต้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ ขยับขยายเป็นบริษัทแรกนะฮะที่ขยายมาทำธุรกิจ EV แล้วก็ Charger นะครับโดยปัจจุบันนี้เราก็มีสถานีชาร์จไฟฟ้า มากที่สุดในประเทศไทยละนะครับแล้วก็ เรา ลงไปในธุรกิจของ EV ซึ่งเราไม่แข่งกับภาค Passenger Car เพราะว่า ด้วย ยานพาหนะส่วนบุคคลเนี่ย จะมีเรื่องของ royalty brand royalty ค่อนข้างสูงนะครับเราเลยลงไปเล่นกับภาค transportation ซึ่งปัจจุบันหลายๆท่านอาจจะเห็นว่า รถเมล์ในกรุงเทพครับกว่า 70% เนี่ย ก็เป็น EV bus ไปเรียบร้อยแล้วซึ่งอันนั้นก็เป็นการดำเนินการภายใต้บริษัทลูกของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะครับที่ชื่อว่าบริษัทไทยสมายบัสนะครับ ล่าสุดนะครับก็เป็นธุรกิจที่ทาง EA ขยับขยายไปก่อสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่เป็นแห่งแรกในประเทศไทยเหมือนกันนะครับแล้วก็ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับขนาด4 กิกะวัตต์อาวนะครับต่อปีแล้วก็ นอกจากนี้นะครับเรา ยังมีธุรกิจ ที่กำลังจะต่อยอดไปนะครับซึ่งบางท่านอาจจะยัง ไม่ได้ทราบนะตรงนี้นะครับคือเราอ่ะมีการขยับขยายไปลงทุนในหัวจักรหัวลากรถจักรไฟฟ้านะครับ ก็คือณปัจจุบันเนี้ย ไอ้รถไฟรางที่เราใช้อยู่นะครับภาคการขนส่งเนี่ย เป็นการใช้เครื่องจักรดีเซล นะครับ diesel engine ในการ ใช้น้ำมันดีเซลไปปั่นไฟ แล้วเอาไฟไปปั่นมอเตอร์เพื่อขับเคลื่อน ตัวรถไฟอีกทีหนึ่งซึ่ง หลักการเนี้ยมันทำให้สูญเสียพลังงานที่ถ่ายทอดระหว่างกันในแต่ละกระบวนการ คราวนี้ ทางบริษัทเนี่ยก็เห็นโอกาสณตรงนี้นะครับก็เลย คิดนวัตกรรมของตัวเองนะครับแล้วก็ร่วมกับทางจีนนะครับในการ develop หัวลากรถจักรไฟฟ้าขึ้นมานะครับข้อดีของมันคือ มันไม่สูญเสียพลังงานในการถ่ายทอด ไปถึงล้อในการถ่ายทอดไปถึงการที่มันจะออกตัวลากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมัน ไม่มีผลกระทบไม่มีมลพิษทางเสียงแล้วก็ไม่มีควันออกมานะครับ อีกอย่างหนึ่งคือครั้นเราจะเปลี่ยนแปลงภาคการขนส่งทางรถไฟเนี่ยไปเป็น ภาคไฟฟ้าโดยใช้เหมือนต่างประเทศอย่างเช่นเป็นรถไฟรางทั้งหมดอย่างเงี้ย มันก็จะมีงบประมาณในการลงทุนที่สูงมากนะครับเราจึง คิดทางเลือกนี้ออกมาว่า ทางเลือกที่เปลี่ยนหัวจักรเนี่ยเป็นหัวลากไฟฟ้าเนี่ยน่าจะเหมาะสมกับ ลักษณะของเศรษฐกิจของบ้านเราที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ทาง EA เองเนี่ยณปัจจุบันนี้ นำหัวลากรถจักรไฟฟ้าเนี่ยไปทดลองให้ทางภาคเอกชนเนี่ยใช้ในการลากสินค้านะครับจาก กรุงเทพไปสู่ภาคตะวันออกซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจและเขตอุตสาหกรรมของบ้านเรานะครับก็ตอนนี้ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ ยังมี อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับทางด้าน ขวามือสุดนะครับเลยก็คือ Bio PCM ไอ้ตัวนี้เป็นการที่เราคิดโจทย์ขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงเพื่อ จะ ช่วย พยุง รายได้ของเกษตรกร ของประเทศเนี่ยครับให้สูงยิ่งขึ้นไปเราก็ คิดค้นนวัตกรรมของตัวเองครับโดยใช้ทีมนักวิจัยของตัวเอง develop ผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับโดย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นสารเคมีชนิดพิเศษ ที่ผลิตจากปาล์มน้ำมัน นะครับเวลา ชื่อเต็มมันคือ Phase Change Material นะครับคือสารเปลี่ยนสถานะ นะครับสารเนี้ย มันจะมี คุณสมบัติในการ ที่คงอุณหภูมิของมัน ไว้ณจุดจุดหนึ่ง นะครับอย่างเช่นทางพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ 3 เกรด นะครับก็จะ มี สารเคมีเกรดที่สามารถคงอุณหภูมิได้ที่ประมาณ 20 องศาเซลเซียส อีกเกรดหนึ่งประมาณ 25 องศาเซลเซียส และเกรดหนึ่งที่ประมาณ 28 องศาเซลเซียส คราวนี้ประโยชน์ของมันคืออะไรฮะ สมมุติว่า เรา นำตัวสารเปลี่ยนสถานะตัวนี้ PCM เนี่ย ไป apply ลงในวัสดุใดๆก็ตามนะครับวัสดุต่างๆเหล่านั้น ก็จะพยายามคงอุณหภูมิของตัวมันไว้ นะครับซึ่งมันจะเป็นหลักการในการประหยัดพลังงานผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติ ผมมี PCM เกรด ที่ทำงานที่ 25 องศาเซลเซียส เราเอา PCM ตรงเนี้ยไปผสมในสิ่งทอเส้นใยเราแล้วก็มาถักทอเป็นเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ นะครับก็ ผู้ที่ได้สวมใส่เสื้อผ้าชนิดเนี้ย ก็จะมีความ comfort หมายถึงว่ามีความเย็นสบายแล้วเสื้อตัวเนี้ยจะสามารถรักษาอุณหภูมิที่ 25 องศา ซึ่งเหมาะกับการใช้งาน เรารู้สึกสวมใส่สบายเนี่ยได้อยู่ได้ระยะหนึ่งนะครับก็เมื่อเราไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมต่างๆในห้องปรับอากาศเรื่องต่างๆเราก็สามารถประหยัดการใช้เครื่องปรับอากาศได้เช่นกันนะครับอันนี้คือหลักการหรือหากเรานำ สารเคมีตัวนี้ ไป ใส่ในวัสดุก่อสร้างต่างๆ construction material นะครับ wallpaper ผนัง ceiling ฝ้าเพดานอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้ ตัวห้องนั้นๆสามารถคงอุณหภูมิ ไว้ที่จุดที่เราต้องการให้ทำงานอยู่ได้ระยะหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคงได้ยาวๆตลอดไปนะฮะได้ระยะหนึ่งคือมันเป็นการหน่วงอุณหภูมินะครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรา มีวอลเปเปอร์มีผนังที่เคลือบด้วยสาร PCM ตัวนี้ นะครับเดิมทีเนี่ย เครื่องปรับอากาศเนี่ย อาจจะทำงาน100 cycle ต่อวัน นะครับตัดต่อตัดต่อตัดต่อ100 cycle ต่อวัน แต่พอมีไอสารเนี้ย apply เข้าไปในตัววัสดุแล้วเนี่ย เครื่องปรับอากาศตัวนี้จะทำงานน้อยลงเพราะว่าตัวสารตัวมันเองเนี่ย มันจะปลดปล่อยความเย็นออกมาในบาง อุณหภูมิมันจะพยายามรักษาอุณหภูมิที่25องศาและปลดปล่อยความเย็นออกมาในบางครั้งนะครับเครื่องปรับอากาศก็จะทำงาน ลดลงจาก100 cycle อาจจะเหลือสัก80 cycle หรือ70 cycle ต่อวันนะครับอันนี้คือประโยชน์ของมันที่ เรากำลังทำอยู่ซึ่งปัจจุบันนี้เราได้ launch product ออกไปได้ต่างประเทศแล้ว นะครับก็จะมีกลุ่มลูกค้าทั้งในกลุ่ม เอเชียตะวันออกทั้งเกาหลี จีนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ มีข้ามไปทำการตลาดอยู่ฝั่ง US ด้วยซึ่งตอนนี้กำลังเปิดตลาด US แล้วก็ขยายการเติบโตอยู่นะครับ กล่าวต่อไปนะครับ อันนี้คือก่อนหน้านี้คือผมเล่าถึงในมุมของ ธุรกิจที่ EA กำลังดำเนินการอยู่ครับ คราวนี้ ในอนาคตนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่า คือทาง EA เนี่ย พยายามจะ สร้าง สิ่งแวดล้อมทางธุรกิจนะครับ ที่เป็น Green Economic ให้กับ บริษัทของตัวเองนะครับ คราวนี้อาจจะมีหลายคำถามว่า ไอ้ธุรกิจเหล่านี้ มันจะ Economic ได้ไงนะครับในระยะ ในอนาคตก็ ไกลๆอย่างเงี้ยครับ มันจะ ต้นทุนเนี่ยมันจะสู้กับทางอื่นได้ไหมนะครับ อย่างเราพยายามผลักดันให้เกิดการใช้ EV ในประเทศแล้วก็ภาค transportation ด้วยเนี่ยคือเรามุ่งหวังว่า อนาคต ในถ้าเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจาก RE เนี่ย มัน develop ได้สูงกว่านี้นะครับต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าสาย RE เนี่ยที่เป็น Green Power เนี่ยมันก็จะเทียบเท่ากับฟอสซิลณปัจจุบันได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งปัจจุบันเองเนี่ย แม้แต่ Hydro Power อย่างเงี้ย การผลิตไฟฟ้าจากน้ำก็มีต้นทุนที่ต่ำกว่าการผลิตไฟฟ้าจากฟอสซิลแหละนะครับโดยล่าสุด EA เองเนี่ยก็ เราไป มีการเจรจาแล้วก็มีการเซ็นความร่วมมือกับรัฐบาลลาวนะครับ ในการตั้ง Super Holding Company นะครับเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วซึ่งความมุ่งหวังของเราคือเป็นที่ทราบกันดีว่าลาวเนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการผลิต Hydro Power เป็นอย่างมาก แล้วก็นักลงทุนทั้งต่างชาติเองแล้วก็ บริษัทยักษ์ใหญ่ในไทยเองก็กระโดดเข้าไปลงทุน นะครับในการไขว่คว้าเอา พลังงานเหล่านั้นมาใช้นะครับซึ่งมันเป็นพลังงาน Green Energy ที่มีต้นทุนต่ำมากแต่ปัญหามันคือ ปัจจุบันเนี่ยต่างคนต่างไปลงทุนแล้วก็ออกมาใช้ โดยที่ มันยังมีความสับสนแล้วก็มีหลาย gateway ที่ต้องเข้าไปอยู่นะครับ EA เองเลย เข้าไปอาสากับ ภาครัฐของรัฐบาลลาวนะครับ ในการเป็นตัวกลาง ที่จะทำ single gateway ตรงนี้ให้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนพลังงานออกสู่ต่างประเทศต่างๆแล้วก็เรามีข้อแลกเปลี่ยนที่จะช่วยในการ พัฒนาพลังงานทดแทนในลาวเนี่ย มาทำให้เศรษฐกิจของลาวนี่พัฒนาขึ้นไปด้วยนะครับนี่เป็นข้อแลกเปลี่ยนกันนะครับ ครับนอกจากนั้นครับ อย่าเพิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับทาง EA เองเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่า คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย กำเนิดจากภาคการขนส่งมากที่สุดเลยในปัจจุบันนะครับ และแต่ส่วนของการบินเนี่ยก็เป็นอุตสาหกรรมหนึ่งในที่ก่อกำเนิดมลพิษตรงนั้นนะครับปัจจุบันนี้ EA เองก็เห็นทิศทางแล้วว่าทั้ง ICAO เองแล้วก็ทางยุโรปหรืออเมริกาเองก็เริ่มจะผลักดันให้มีการใช้ SAF หรือ Sustainable Aviation Fuel เนี่ยมาทดแทนน้ำมันเคโรซีนหรือ Jet A1 ในปัจจุบันนะครับทาง EA เองก็ปัจจุบันลงทุนครับกำลังก่อสร้างโรงงานผลิต น้ำมันอากาศยานชีวภาพหรือ SAF เนี่ยอยู่ซึ่งเราก่อตั้งที่จังหวัดระยองนะครับแล้วก็เรามีแผนที่จะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณไตรมาส 3 ของปีนี้นะครับแล้วก็จะเริ่ม ทำการผลิตเชิงพาณิชย์ได้ไตรมาส 4 ของปีนี้ นะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าไอตัวน้ำมัน Sustainable Aviation Fuel เองเนี่ย จะ ถูกนำมาทดแทนน้ำมันเจ็ต A1 หรือเคโรซีน ในอนาคตนะครับซึ่ง SAF เองเนี่ยนะครับการผลิต SAF เองเนี่ย จะช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปลดปล่อยออกมาจากภาคการผลิตเนี่ยต่ำกว่า เชื้อเพลิงฟอสซิลปัจจุบันถึง 90% นะครับอันนี้ ก็เป็นทิศทางของพลังงานบริสุทธิ์ที่กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวขอบพระคุณนะครับก็ ทางคณะผู้จัดการทุกท่านก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาวันนี้แล้วก็ ขอขอบพระคุณที่ ให้โอกาสพลังงานบริสุทธิ์ได้เป็นหนึ่งใน เฟืองตัวสำคัญที่เข้ามาในการหารือในวันนี้แล้วก็ช่วยผลักดัน อนาคตของประเทศไทยเข้า ก้าวสู่ Net Zero Emission ในอนาคตแล้วก็หวังว่า คณะทำงานชุดนี้ทีมงานชุดนี้นะครับช่วยกันผลักดันแล้วก็ ทำให้ประเทศเรามีศักยภาพในการแข่งขันได้ในอนาคตต่อไปนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณจีรพันธ์ด้วยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ได้เห็นเลยว่า Energy Absolute เนี่ยมีความตั้งใจจริง โดยเฉพาะงานวิจัยต่างๆ เกี่ยวกับทางด้าน renewable energy แล้วก็หลากหลายเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะลดการปลดปล่อย
ครับ
CO2 นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีคำถามไหม แต่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งในช่วงเที่ยงเนี่ย คุณจีรพันธ์ยังอยู่กับเราไหมครับ วันนี้ไม่อยู่
ไม่ได้อยู่
ดังนั้นมีหนึ่งคำถามจากท่านใดไหมครับ มีคำถามที่แบบอยากถาม EA เลย นะครับโอเคตอนนี้เราก็ได้เห็นทิศทางแล้วในมุมของทางบริษัทเองก็จะทำในส่วนของ SAF นะครับแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานที่เป็นเชิงที่ไม่ปลดปล่อยนะครับ
ครับ
ก็ขอ ขอบคุณทางคุณจีรพันธ์แล้วก็ทาง EA มากๆในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบพระคุณครับ